สวัสดีครับทุกคนไม่เจอกันนานเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างใช้ชีวิตมีความสุขดีไหมครับเหนื่อยเปล่าตอนนี้ค่อนข้างเหนื่อยนะครับแต่ว่ายังใช้ชีวิตมีความสุขอยู่นะครับโทษที่ไม่ได้ลงคลิปต่อเนื่องนะครับทุกคนเพราะว่าคือบางทีผมพยายามคิดคอนเทนต์ที่จะถ่ายแล้วนะครับแต่ก็คิดไม่ค่อยออกนะ <laughs> แล้วก็ชีวิตมันค่อนข้างวนลูปนะครับแล้วก็ยุ่งๆด้วยนะครับบางกิจกรรมในชีวิตผมตอนนี้มันไม่สะดวกที่จะหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายนะครับอันนี้ก็คือเป็นทรงผมทรงใหม่นะครับคือก่อนหน้านี้ผมดัดผมไว้ใช่ไหมครับแล้วก็มันเริ่มยาวผมก็เลยไปตัดมันออกนะครับ ตอนแรกว่าจะตัดหน้าม้า ตอนแรกผมเป็นหน้าม้าแบบนี้เลยนะครับเนี่ยอะไรประมาณเนี้ย เพราะผมไม่ชินหน้าตัวเองนะครับ ผมก็เลยแสกเอาไว้เหมือนเดิมครับ แล้วพอแสกก็รู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ เพราะว่าพอผมสั้นแล้วมันแสกแล้วมันแบบมันเป็น volume มันก็เลยยังดูแบบดูเป็นทรงอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 10:15 แล้วนะครับ ตอนบ่ายของวันนี้นะครับ บ่ายตรงเนี่ยผมมีคุยเรื่องโปรเจกต์กับอาจารย์นะครับ ตอนนี้หลังจากนี้นะครับผมก็เลยจะนั่งอ่าน paper เพื่อเอาข้อมูลใน paper เนี่ยไปคุยกับอาจารย์นะครับว่าอยากทำโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ชีวิตช่วงนี้ก็เลยดูแบบว่า advance ขึ้นมาเลยนะครับแบบ advance ขึ้นมาเลยนะครับคือแบบมีอะไรให้ทำเยอะแล้วก็ได้ลองทำอะไรใหม่ๆเยอะมากเลยนะครับแล้วก็นี่ทุกคนคือช่วงนี้ผมติดกาแฟมากนะครับคือวันไหนไม่ได้กินกาแฟคือแบบตาจะปิดอะคือแต่ก่อนอะผมพยายามถอนคาเฟอีนไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่ก็พอมาช่วงนี้ที่มันแบบว่านอนดึกนิดนึงแล้วก็แบบต้องจำเป็นต้องตื่นเช้านะครับผมก็เลยจำเป็นต้องมีตัวช่วยเป็นอเมริกาโน่เย็นไม่หวานนะครับเมนูประจำนั่นแหละครับชีวิตผมช่วงนี้ก็ประมาณนี้นะครับเรียนเตรียมสอบทำแลบทำโปรเจกต์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะไปนั่งอ่าน paper แล้วนะครับ แล้วก็เมื่อเช้านะครับผมไปซื้อข้าวมาจากหอหญิงนะครับ เพื่อกลับมากินที่ห้องนะครับ ผมจะกลับมานั่งอ่าน paper แล้วก็กินข้าวไปด้วยนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้กินข้าวเลย อันนี้เป็นข้าวมื้อแรกเลยนะครับ ฟินนะครับปลาผัดกระเทียมนะครับสำหรับวันนี้พอเปิดเทอมแล้วเนี่ยเวลาแบบคือผมจัดเวลากินข้าวยากมากนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมแบบกำลัง lean bulk อยู่ใช่ไหมครับพอ lean bulk ก็เนี่ยมันจำเป็นต้องกินเยอะนะครับแต่ว่าพอแบบเปิดเทอมแล้วอ่ะคือทุกเวลาผมก็มาเรียนใช่ไหมครับพอมาเรียนมันเรียนยาวนะครับก็เลยหาเวลาไปกินข้าวยากมากเลยครับก็คือพอจะไปอัดตอนมื้อเย็นเนี่ยก็กินไม่ไหวอีกนะครับเพราะว่ามื้อเย็นอัดทีเดียวมันก็ไม่ไหวนะครับเดี๋ยวแบบคือพอมันอัดเยอะมันจะอิ่มเกินแล้วมันจะนอนไม่หลับนะครับมันจะนอนไม่ได้พวกนี้ด้วย ทุกคนครับผมจะให้ดูขนมอันนี้ คือผมไปค้นพบมันจนเจอนะครับว่าขนมอะไรที่กินแล้วแบบอร่อยแล้วยังโปรตีนสูงอันนี้คือเขาไม่ได้จ่ายผมเลยสักบาทเลยครับอันนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์เลยอะไรทั้งนั้นนะครับอันนี้ผมไปเจอเองนะครับมันคือขนม Granny นะครับเป็นแบบ granola bar ช็อกโกแลตนะครับก็คืออันนี้เป็นขนมช็อกโกแลตที่อร่อยมากแล้วก็โปรตีนเท่าไหร่รู้ไหมทุกคนในแท่งเดียวอันนี้ทั้งที่เป็นขนมหวานนะแต่โปรตีนอ่ะ9 กรัม เฮ้ยเหลือจะเชื่อมาก เราตั้งชื่อโปรเจกต์เราว่าอะไรดี อ๋อรู้แล้ว goal ของเราคือ digital twin นี่
โอเค
โอเคต่อไป
ยาวทำนี้ กูอยากได้กูอยากทำอ๋อเห็นแล้ว Fable วะเออ
ผมมีของมาอวดครับ นั่นก็คือ นี่ผมได้กระเป๋าใบใหม่มานะครับ อันนี้คือผมซื้อมาจากแบรนด์มูริโอกินะครับเขาไม่ได้จ้างผมเลยสักบาทนะครับ แล้วก็ผมซื้อเองหมดเลยนะครับ แค่รู้สึกว่ามันแบบผมรู้สึกชอบนะครับ ก็เลยจะมารีวิวเล็กๆนะครับคือแบรนด์เนี้ยผมซื้อตามโฟกนะครับ แต่ว่าเป็นดีไซน์คนละแบบกันนะครับ เพราะว่าเห็นโฟกใช้แล้วมันดู functional ดีนะครับ แล้วก็มันสวยด้วยนะครับ นี่ทุกคนมันเป็นกระเป๋าแบบทรง tote bag นะครับ แล้วก็ในช่องใส่เนี่ยช่องใส่มีเยอะมากนะครับทุกคน คือในกระเป๋ามันสามารถแบบจัดเรียงของได้แบบเป็นระเบียบอะผมก็เลยชอบแล้วก็มีซิปอะไรเงี้ยมาให้นะครับ แล้วก็มีกระเป๋าหน้าที่เป็นซิป2ช่องนะครับ แล้วก็ข้างหลังยังมีซิปอีกช่องนึงอีกนะครับ แล้วก็มีตัวที่เป็นสายสะพายคาดตัวมาด้วยนะครับก็ผมไม่ได้ออกมาใช้เนาะคือแบบมัน functional แล้วใบมันใหญ่มากคือแบบผมใส่ MacBook เข้าไปอะคือยังเหลือพื้นที่อีกเยอะแยะเลยนะครับ ก็เลยแบบโดนใจมากแค่นั้นแหละไม่มีอะไร <laughs> คือของไม่เฉยนะครับ ผมได้มาเมื่อวานวันนี้ผมก็ใช้เลยมันก็จะเป็นแบบ tote bag แบบนี้นะครับฟินจุใจมากสำหรับคนที่ชอบพกของเยอะแบบผมนะครับ แล้วก็แบบคือพอมันมีแบบทรงซิปอะไรให้เยอะเนี่ยผมสามารถจัดการของให้มันดูแบบไม่รกตาได้ดีมากเลยนะเวลาจะหยิบของก็หยิบง่ายมาก ยังไงกันบ้างทุกคน อากาศช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมกำลังจะเดินไปเอารถแล้วก็ไปกินข้าวกับเพื่อนที่ ลานปูหน้ามอนะครับ แต่ทุกคนบางทีผมก็ชอบฝนตกนะแต่ว่า อยากให้ฝนตกตอนที่ตัวเองอยู่บ้านมากกว่านะครับ สวัสดีวันจันทร์นะครับทุกคนวันนี้เป็นวันที่ผมหยุดอยู่บ้านนะครับ เพราะว่ามีสอบในวันพุธแล้วก็วันพฤหัสนะครับ ก็เลยไม่มีคลาสเรียนในวันจันทร์และวันอังคารนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะมีแต่ผมอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับ <laughs> คือผมอาจจะต้องพูดเสียงดังนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่บ้านผมกำลัง ฝนตกนะครับ ทุกคนช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ แต่ผมชอบมากอย่างที่เคยบอกในก่อนหน้านี้นะครับ ว่าผมชอบบรรยากาศฝนตกตอนที่ตัวเองอยู่บ้านมากๆนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันแบบมัน cozy มากเลยนะครับ ผมรู้สึกว่ามัน cozy อะนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังนั่งอ่านหนังสือเตรียมสอบอยู่นะครับ พร้อมกับเสียงฝนที่กำลังตกปอแปะปอแปะนะครับ โอ้โหผมฟินมาก ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงฝนกันแล้ว นั่นแหละ ผมชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะอ่านหนังสือกันยาวๆไปเลยนะครับ พร้อมกับกาแฟสุดโปรดหนึ่งแก้วนะครับ อเมริกาโน่เย็นไม่หวานนะครับจัดไปลุยๆ ทุกคนครับวันนี้เรามีสอบกันนะครับ เป็นสอบโมดูลแรกของบางมด แล้วก็ตอนนี้จริงๆสอบวิชาแรกเสร็จไปแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่า เมื่อเช้าค่อนข้างยุ่งนะครับ ไม่มีหลักฐานการสอบคือยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังมาอ่านวิชาต่อไป ซึ่งไม่รู้จะอ่านอะไรแล้ว ไป เดี๋ยวไปพักแล้วก็ จริงๆชีวิตช่วงนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ ไม่มีอะไรมาก รู้เรื่อง
ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำ
เราจะกลับแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน เป็นเวลา 3 ทุ่ม 40
3:47แล้วนะครับ
วันนี้ชิรอบนี้ชิว
ชิวๆจนถึง3 ทุ่มเลย
วันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลย ได้ความรู้เรื่องปาน
ปราณ
ปราณ
กระดูกคุณ
ปานกระดูกคุณ
มาตอนดึกนะครับ ยังพอมีแสงไฟอยู่นะ ตอนนี้สอบเสร็จแล้วนะครับทุกคน
PDF นะกูฟ้อง PDF นะ
PDF
กฎหมาย
PDPA
นะ
วันนี้ประมาณสอบวันที่2นะครับ แล้วก็เราสอบวิชา มันคือวิชาแลบเครื่องกลนั่นแหละ หาของแบบ feel แบบหา uncertainty ก็คือความไม่แน่นอนนั่นเองนะครับ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการสอบโมดูลแรก สบายสบายชิลๆ ทุกคนครับคือช่วงหลังจากนี้นะครับจะเป็นช่วงที่ผมได้เข้าร่วมโปรเจกต์การทำหุ่นยนต์กับนักศึกษาวิศวกรรมเครื่องกลจากมหาวิทยาลัยชิบาอุระ University นะครับซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยจากทางประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็คือจะมีนักศึกษาชาวญี่ปุ่นเนี่ยมาทำโปรเจกต์หุ่นยนต์เป็น mobile robot ร่วมกันกับนักศึกษา KMUTT หรือว่านักศึกษาวิศวกรรมเครื่องกลกับวิศวกรรมระบบควบคุมและเครื่องมือวัดของทาง KMUTT หรือว่าบางมดนั่นเองนะครับมาทำโปรเจกต์ร่วมกันนะครับแล้วก็มีพวกแบบกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่นพวก cultural activities ที่เราจะพาเขาไปเที่ยวในประเทศไทย นะครับตามสถานที่ต่างๆ ตามที่เราต้องการ หรือว่าตามที่เขาอยากไปนะครับก็คือเป็น feel เรามาทำกิจกรรมด้วยกันนะครับแล้วก็มีการเก็บผลนี่นั่น แล้วก็เป็น feel เหมือนเรามาดูแลเขาด้วยนะครับดูแลเพื่อนคนญี่ปุ่นที่มาทำกิจกรรมที่ KMUTT นะครับก็คือหลังจากนี้ผมคิดว่าน่าจะสนุกนะครับตื่นเต้นมากจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
Hello guys, you are with the Japanese people in the activity at KMUTT.
私の名前は翔です。よろしくお願いします。
ありがとうございます。
私の名前は吉久です。お願いします。
お願いします。This is the first video in our channel that we speak English, so might be nervous sometime, but it's okay. I mean, Kamiya no Neko. How long do you practice?
Ah, 3 years.
3 years since high school to university.
Yep. Yeah. But in Japan, high school, we practice only writing skill or
Oh, writing skill?
reading skill, but we don't practice speaking skill, so we can't speak well.
Oh, you really? In high school, right?
Yeah.
In Thailand also.
สวัสดีครับทุกคน ทุกคนจะเห็นได้ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมมีการใช้ภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าอังกฤษในทุกวันนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับ เคยมีคนถามผมนะครับว่าฝึกภาษาอังกฤษยังไงนะครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบวิชาภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเคยเรียนพิเศษตอนเด็กแล้วมันสนุกดีนะครับ ก็เลยชอบตั้งแต่นั้นมานะครับ จากนั้นเนี่ยตอนช่วงมัธยมเนี่ยผมก็เรียนห้องMini English Program นะครับ ก็เลยมีโอกาสได้คุยกับคุณครูต่างชาติบ้างนะครับ แต่แน่นอนนะครับผมก็ฝึกด้วยตัวเองมาตลอดเหมือนกันนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่มหาลัยแล้วใช่ไหมครับ ผมก็เลยมีplan ว่าอยากจะสอบ IELTS เพื่อแบบวัดระดับภาษาอังกฤษของตัวเองนะครับ แล้วก็เผื่อแบบเอาคะแนนไปใช้ในการเรียนต่อต่างประเทศหรือว่าตอนทำงานด้วยนะครับ พอคิดว่าจะเรียนอ่ะมันก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงถูกปะผมก็เลยไป search ดูนะครับ แล้วผมก็เจอกับตัว Prep IELTS นะครับ ซึ่งเขามีฟีเจอร์ที่แบบมันเตะตาผมมากนะครับทุกคน นั่นก็คือฟีเจอร์ Personalized Study Plan นะครับ ซึ่งมันจะเป็นฟีเจอร์ที่แบบจัดรูปแบบการเรียนจากพื้นฐานภาษาอังกฤษของเราเลยนะครับ ว่าแบบเราต้องการ band IELTS เท่าไหร่ เป้าหมายเราคืออะไรนะครับ แล้วก็เขาจะวัดระดับพื้นฐานเรา เพื่อเอาไปจัดstudy planner ให้เราเลยนะครับ เป็นไงทุกคน อึ้งปะ โอเคนะครับทุกคนแล้วนี่ก็คือหน้าตาของ Prep IELTS ที่ผมกำลังใช้เรียนอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับผมมากเลยนะครับ คือปกติเนี่ยเวลาผมอ่านหนังสือหรือว่านั่งเรียนนะครับ ผมก็ จะนั่งเรียนคนเดียวนะครับไม่ค่อยได้สุงสิงอะไรกับใครสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเรียนคนเดียวมันมีสมาธิดีนะครับแล้วก็ตัว Prep IELTS เนี่ยเป็นคอร์สเรียนแบบออนไลน์นะครับซึ่งสามารถเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับซึ่งผมคิดว่ามันเหมาะมากสำหรับแบบเด็กมัธยม เด็กมหาลัยหรือแม้กระทั่งคนวัยทำงานนะครับที่อยากใช้คะแนน IELTS นะครับไปใช้ในการเรียนต่อระดับนานาชาติต่างประเทศ หรือว่าแม้กระทั่งคนวัยทำงานเนี่ยก็สามารถเอาคะแนน IELTS เนี่ยไปอัพฐานเงินเดือนได้นะครับผมและนี่ก็คือฟีเจอร์เด่นของเขานะครับนั่นก็คือฟีเจอร์ Study Plan นะครับฟีเจอร์นี้เนี่ยมันทำให้ทุกคนสามารถจัดตารางเวลาเรียนของทุกคนเองได้เลยนะครับตามความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบรายสัปดาห์รายเดือนหรือว่าแบบ section ก็มีนะครับซึ่งก็จะเห็นนะครับว่าในแต่ละวันที่ผมจัดเอาไว้เนี่ยผมต้องทำอะไรบ้างนะครับซึ่งยกตัวอย่างของวันนี้ก็จะเป็นspeaking นะครับผมที่ผมต้องเรียนนะครับคือเราไม่ต้องไปคิดมากนะครับว่าแต่ละวันเนี่ยเราต้องทำอะไรนะครับคือมันมี plan ขึ้นมาให้เลยนะครับว่าวันนี้เราต้องทำอะไรซึ่งเหมาะมากนะครับสำหรับคนที่แบบหัวชอบ blank เวลาจะทำอะไรสักอย่างเหมือนผมนะครับด้านต่อไปก็คือตัว My Course นะครับซึ่งตัว My Course เนี่ยนะครับก็จะมีให้เราเลือกเรียนตั้งแต่ระดับพื้นฐานไปจนถึงระดับกลางระดับสูงเลยนะครับซึ่งสามารถเลือกเรียนได้ตามพื้นฐานของเราเลยนะครับว่าเรามีพื้นฐานประมาณไหนก็เรียนที่คอร์สระดับนั้น ซึ่งในแต่ละคอร์สนะครับก็จะมีระบุความคืบหน้าในการเรียนด้วยนะครับว่าอันนี้เรียนถึงไหนแล้วอันนั้นยังไม่ได้เรียนนะแล้วก็อันนี้เรียนเสร็จแล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันจะทำให้เราเห็นความคืบหน้าได้ดีมากๆเลยนะครับมันจะเห็นแบบความคืบหน้าของเรานะครับว่าเราเรียนตรงไหนตรงไหนไปบ้างแล้วนะครับแล้วเวลาที่เราเรียนเนี่ยนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าถ้าเรามีข้อสงสัยแล้วเราไม่รู้จะถามใครนะครับเพราะว่าทาง Prep IELTS เนี่ยเขามีตัว AI นั่นก็คือ Teacher B นะครับที่เราสามารถพูดคุยกับ Teacher B ได้เลยเหมือนครูคนหนึ่งเลยนะครับเวลาเรามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถถาม Teacher B ได้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่น สมมติผมกำลังเรียนคลิปนี้อยู่นะครับแล้วผมอยากได้สรุปจากคลิปนี้นะครับผมสามารถถามTeacher B ได้เลยนะครับให้สรุปให้หน่อย ผมกำลังจะบอกให้ Teacher B เนี่ยสรุปเนื้อหาของคลิปที่ผมดูอยู่นะตอนนี้หน่อยนะครับผมก็พิมพ์ออกไปแบบนี้ได้เลยนะครับเหมือนคุยกับอาจารย์สักคนหนึ่งเลยนะครับนี่นะครับแล้ว Teacher B ก็กำลังสรุปเนื้อหาให้ผมจริงๆนะครับของคลิปนี้นะครับเฮ้ยทุกคนคือมันล้ำมากเอาจริงก็คือสรุปละเอียดด้วยนะครับประเด็นนี้และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆสำหรับ Prep IELTS นะครับนั่นก็คือตัว Real Time Feedback นะครับซึ่งนั่นก็คือแบบคนส่วนใหญ่ชอบติดปัญหาแบบ writing skill แล้วก็ตัว speaking skill ใช่ไหมครับแต่ Prep IELTS เนี่ยเวลาเราทำwriting skill ส่งไปให้เขานะครับเขาจะมี feedback กลับมาในทันทีนะครับพร้อมกับบอกจุดแข็งสิ่งที่จำเป็นต้องปรับปรุงว่าเราควรเพิ่มลดตรงไหนนะครับเขาบอกมาหมดเลยนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยนะครับเขาจะบอกเรามาเลยนะครับว่าเราทำอะไรถูกไปบ้างว่าแบบจุดแข็งเราคืออะไรนะครับก็คือผมเนี่ยใช้ตัว collocations ถูกหมดเลยนะครับก็ตัวสิ่งที่จำเป็นต้องปรับปรุงก็คือเรื่องคำศัพท์นั่นเองนะครับเห็นป่ะทุกคนคือเราไม่ต้องไปงมหาว่าเออเราผิดตรงไหนเราพลาดตรงไหนเราต้องเสริมอะไรคือทาง Prep เนี่ยเขาบอกมาเลยนะครับว่าเราควรจะปรับตรงไหนอันไหนที่ดีอยู่แล้วก็ทำต่อไปเออดีเนาะแล้วก็สำหรับใครที่เรียนมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็อยากลองทำข้อสอบดูนะครับก็ทาง Prep เขามีคลังข้อสอบให้ทำเยอะมากๆเลยนะครับคือมันเยอะมากจริงๆนะทุกคนคือผมคิดว่าถ้าผมทำหมดเนี่ยผมน่าจะแบบสอบคะแนนดีประมาณนึงแล้วล่ะและสุดท้ายก็คือตัว learning profile นะครับซึ่งในหน้านี้เนี่ยมันจะทำให้เราเห็นนะครับว่าเรามีความคืบหน้าในการเรียนประมาณไหนแล้วนะครับ skill ของเราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเราเรียนอะไรไปแล้วบ้างครับก็จะมีขึ้นให้หมดเลยนะครับว่าโอเคผมทำ test ไปทั้งหมดแล้ว 60 ข้อสอบนะครับ แล้วก็คะแนนเฉลี่ยของแต่ละทักษะเนี่ยผมอยู่ที่ประมาณนี้เป็นตัวชาร์ตแบบนี้เลยนะครับ มีความถี่ในการเรียนให้ด้วยนะครับ คือมันเลิศปะเออ โอเคนะครับสำหรับใครที่ต้องการคะแนนใน IELTS band สูงๆเพื่อนำไปใช้ในการเรียนต่อหรือว่าเพิ่มฐานเงินเดือนหรือใช้ในการทำงานเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่า Prep IELTS เนี่ยเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการเรียนคนเดียวเรียนที่ไหนเรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเราจัดการชีวิตการเรียนของเราเองนะครับไม่ต้องมีใครมายุ่งนะครับแต่ก็ยังมีตัว AI แล้วก็ฟีเจอร์ Real Time Feedback ที่คอยช่วยให้เราพัฒนาอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการเรียนคนเดียวไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปนะครับบ๊ายบาย Hello guys, we are in front of the convenience store in Thailand.
นี่ทุกคนกำลังจะได้ออกนะ
Yeah. 大雨大雨これ大雨ติดฝนครับทุกคน
ความสวยใช่ค่ะ
แล้วแก๊งคนไทยรออยู่นี่แล้วก็
เฮ้ยมึงเหยียดเชื้อชาติอีกแล้ว
ยองจีนอยู่นู่น รอฝนยาวๆไปนะครับ
เอ้ยอาชีพอุ้ยโอ้ยรวดเร็วมาก อยู่ด้วยกันนะ ล่ะ
Thai people นะครับ go back to university with the rain คือตอนนี้นะครับทุกคนเราส่งคนญี่ปุ่นกลับบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่กลับบ้าน กลับอะไรนะ hotel ดิกลับ hotel แล้วเรียบร้อยส่วนตอนนี้ we need to go home. Yeah.
จริงเหรอ
เออ แล้วกูถาม
เฮ้ยอยู่ด้วยดิเฮียอยู่ด้วย
ได้ดิ
ไอ้แสนตอนเย็นมึงไปไหนวะ
เออ
CB2
42
โอ้
Guys, we cannot even walk on the floor. It's น้ำท่วม You know guys, it's น้ำท่วมคามุวะ日本語เอ้ยเนี่ยไทย語のバイクเอ้ย英語タイ語ですเอ้ยกูไม่พูดแล้วお前はもう死んでる。 Okay guys, see you tomorrow.
พิพิธภัณฑ์อยู่แถวนั้นแหละ แถวแถววัดอรุณอ่ะ
สวัสดีวันพฤหัสที่ 18 หรือ 19 นะวันนี้ 8 กันยายนนะครับ คือวันนี้เป็น activity ของเราคือ cultural activity นะครับ ก็คือจะพาคนญี่ปุ่นไปเที่ยวกันนะครับ ตอนนี้ก็เลยอยู่ที่มอกำลังเตรียมออกไปเจอกันนะ เจอกันที่สยามสแควร์เอ้ยสยามเซ็นเตอร์นะครับ Let's go, let's go. ทุกคนครับ ตอนนี้เราถึงที่สยามเซ็นเตอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวรอคนญี่ปุ่นมานะครับ ทุกคนครับตอนนี้เราจะไปเจอเพื่อนคนไทยที่สกายวอล์กกันก่อนนะครับ
เดี๋ยวนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่มีคนเลยเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 11 โมงนะครับ ยังเช้าอยู่มากๆทุกคนตอนนี้เพื่อนญี่ปุ่นถึงสยามดิสคัฟเวอรี่แล้วนะครับกำลังลงไปรับที่ชั้นแรกตารางคร่าวๆของเราในวันนี้นะครับ
เฮียไม่ออก
จะเป็นประมาณว่าตอนเช้าเราอยู่ที่สยามสยามเนี่ยเดี๋ยวพาเขาเดินสยามก่อนนะครับใช่ไหมแล้วก็ตอนบ่ายเราจะไปวัดอรุณ แล้วก็ท่าเตียนท่าเตียนนี่มันคือตรงไหนนะ
Yes ไปท่าเตียน ท่าเตียนคือการที่มันจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราจะเห็นวิวของวัดอรุณเพราะฉะนั้นอ่ะการเราจะต้องข้ามจากวัดอรุณมาท่าเตียนเราจะแบบอาจจะนั่งเรืออะไรเงี้ยข้ามฟากมาใช่ใช่
อ่าฮะ แล้วมันคือมันเป็นถนนคนเดิน feel นั้นบ้างหรือว่า
มันจะเป็นใช่
ที่ให้ถ่ายรูปไปเฉย
มันจะเป็นค่อนข้างเป็นอาที่ให้ถ่ายรูปร้านที่ให้ซื้อ
อ่าฮะ
ร้านที่ให้ซื้อพวกขนมก็มีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นจุดขายแบบคือชาวต่างชาติอะแบบว่าอย่างเช่นกลุ่มนี้ใช่ไหมเขาก็จะเปิดคลิปมาเลยว่าแบบมันเป็นวิวของวัดอรุณอะลองเราไป
อืมอืม อืม
search ก็ได้แบบท่าเตียนแล้วมันจะเป็นแบบวิวฝั่งวัดอรุณแล้วเขาแบบตอนมืดๆมันจะเปิดแสงแบบสวยมากมันก็จะแบบดึงดูดคนต่างชาติเขาก็จะแบบสนใจอะไรเงี้ย
อืม
มันจะเป็นโซนวัดนั่นแหละก็เราก็แบบอาจจะไปดูวัดตัววัดอะ
ขนาดคนไทยยังไม่เคยไปเลยคือกูยังไม่เคยไปวัดอรุณเลย
ฉันก็ไม่เคยไป ฮัลโหล
โอไฮโอโอไฮโอ Do you have something in your mind that you want to buy? ไปไหนก่อนดีอ่ะ หัวหน้าทัวร์อ๋อหัวหน้าทัวร์ใช่ชิงใช่ชิง
Okay.
โอเค
อันนี้มีกลุ่มไหนบ้างอ่ะ2 3 4 5 ยกเว้นกลุ่ม
ยกเว้นกลุ่มหนึ่ง ใช่ยกเว้นกลุ่มหนึ่ง
Okay guys, we will. Is that a Japanese? Marimekko.
Marimekko, no.
Not, no, it's
No, no,
日本語じゃないですね。
no, no.
ミジ
あ、マリメッコだ。
YouTube YouTube.
Yes, I know.
Let's go.
Is this Japanese shop? Marimekko.
ああ、多分ね、
Yes, yes.
Japanese clothes かな。
あ
うーん、ないかな。
おー、Oh my God.
Hey guys, where you going, man? Where you going? Where you going? Where you going? Okay, I don't know what he said. ไปดูได้ YouTube YouTube อ่ะ hello YouTube.
Hello.
Hello. Lobster? Oh, really? Japanese shop? Really? Japanese shop? Oh, do you guys
Maybe, maybe.
ドンキドンキ知っていますかOh yeah, ドンキドンキ yeah.
Ah,
Japan is right here. <laughs> Yeah, Japan is right here.
Oh,
Guys, Japan is right here.
Japanese, Japanese.
Yeah, Japan is.
One piece, okay.
Yay. The boozy. Cake. <laughs>
Oh, yes, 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 correct, correct. Yes, yes, left hand, left.
さん。
We are at the noodle restaurant. Noodle restaurant.
美味しいですか？
Yes, of course. 美味しい。
ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่หอศิลป์นะครับแล้วเรากำลังนั่งเรียนอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งน่าจะเป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับ history history.
サブ。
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 あ、じゃあ、ゴンゾーゴンゾー。
สวัสดีครับคุณช่อฟ้าวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
นี่เราอยู่ที่ท่าเตียนค่ะ
ท่าเตียนก็คือเรามาท่าเตียนก่อนแล้วเรานั่งเรือข้ามไป
ใช่ใช่ แดดกำลังดีเลยตอนนี้
Yeah. We are at ท่าเตียนนะครับตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะข้ามฝั่งไปวัดอรุณ
僕も最初200バーツだったんだけど、そこから
คนญี่ปุ่น
ノンペロ
เย้ ขอส่วนลดมานะครับ คากุย
でかいかこれは。どういい感じ？どうしようかな。OK。
โอเค
バイバイ。
Now Shoi's got his new glasses. ตอนนี้เรากำลังจะไปนั่งเรือนะครับ แล้วก็ไปที่วัดอรุณ
เพราะว่า กลุ่ม ของแค่ไม่มีใบเสร็จ แต่
Be careful, be careful.
ชื่อวิชเด็
ทุกคนมันค่อนข้างจะสั่นคลอนนะครับ แดดก็ร้อนนะครับ
So windy.
วัดอรุณนี้ We are at the Wat Arun now.
โคตรจะโกง
A lot of people here.
He already have been here.
Really? Two times.
Two times.
Yeah.
ไงคาสุ
Masuk, masuk.
มาสุ
เคยเป็นเมาบกปะแบบเวลาอยู่ในเรือนานแล้วเรามาขึ้นมาที่บกบกอ่ะมันจะรู้สึกเหมือน
ใช่ใช่
เออ
ครบแล้วครบแล้วโอเค
Let's go.
พี่มันทำไมมันละลายเลยจัง
かっこいいね、ショー。
Before we making a wish, we have to say this sentence the same as we do in that church. Okay. 하나 둘ไม่ใช่ <laughs> 一二三นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ And then make a wish. Yeah. Hey. Hey. โอ้โตโมซังかわいい。かわいい。สวัสดีครับ สวัสดีครับโทโมซังかわいい。かわいい。かっこいい。かっこいいもん。イエーイ。
Yeah, it can use three or four times.
Food Center. จะส่งคนญี่ปุ่นกลับบ้านแล้วนะครับ
ตอนนี้เรากำลังเรียกรถกลับ University แล้วนะครับ เจอกันทีวันนี้สนุกแล้วก็เหนื่อยมากเช่นกัน
ใช่ครับ
เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย
And the individual so loads. So the ultrasonic sensors to measure the so distance from the robot.
วันนี้วันเสาร์นะครับ ทุกคนก็เป็นวันที่แบบว่าค่อนข้างยุ่งแล้วก็โปรเจกต์ต้องใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างยังอีกยาวไกลเลยแต่ตอนนี้ ตัว part ผ่านไปแล้ว แล้วก็มีตัวรถ ตัวโค้ดที่กำลังทำงานอยู่ แล้วก็ตัวพวกเซนเซอร์ circuit อะไรพวกนี้ก็กำลังทำงานอยู่นะครับตอนนี้ผมกับโยชิแล้วก็โชกำลังจะทำ slide presentation นะครับผม